ครั้งแรกในชีวิตกับการมาคีบตู้คีบที่ไทซ่าอาณาจักรตู้คีบด้วยงบสามร้อยจะได้อะไรบ้างไปดูกันเลยกดเหรียญก่อนนะครับทุกคน แล้วก็มาเอารถเข็นก่อนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้มีของมาใส่ในนี้หรือเปล่าทุกคนมีเยอะมากมี figure ด้วยนะนู่นนู่นเยอะเลยทุกคนเบิ้ลชินน้ำ <laughs> พี่ว่าไม่ได้หยอดเหรียญเดียวพอนะครับ อืม เฮ้อันนี้เหรียญเดียวเหมือนกันนะครับ เฮ้ย ว้าว เฮ้ย เหรียญเดียวอีกแล้วทุกคนบ้านใครขาดแคลนไข่ก็มาคีบที่นี่ได้นะ เฮ้ยเย้แค่สองเหรียญเท่านั้นก็ได้ไข่สองแผงเลยอะน้ำอัดลมครับ
Oh my god.
ชินโนซูเกะก็คือผมเอง <laughs> เหรียญเดียวเท่านั้น เปลี่ยนตู้นะครับทุกคน หมึกกรุบก็มีนะครับอร่อยแบรนด์นี้ไปอุดหนุนได้นะครับ เย้เหรียญเดียวเท่านั้นหมึกกรุบเหรียญเดียวอีกแล้ว เฮ้ย เหรียญเดียว สุดยอดโอ้โห ครบแล้วครับงบสามร้อยบาทมาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างแป๊บซี่หนึ่ง สิบสามสิบสี่แป๊บซี่สิบสี่ขวดนะหนึ่งแล้วก็ช็อกโกเบอร์ป๊อปคอร์นไข่สามแผงแคมปัสก็หมึกกรุบอันนี้อร่อยมากเลยนะหมึกกรุบยี่ห้อนี้ไปลองกินกันดูทั้งหมดนี้นะครับงบสามร้อยบาทนะครับที่ผมมาคีบนี่คือไทซ่าสาขาหนึ่งที่นวมินทร์นะครับมาคีบกันเยอะๆนะครับทุกคน